สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปแม่มดอยากจะขอทำความเข้าใจกับทุกคนที่เปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ การแบ่งราศีของแต่ละช่องมีวันที่ที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าคุณดูช่องไหนให้ยึดตามการแบ่งของช่องนั้นๆนะคะ การดูดวงส่วนตัวค่ะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่มด สามารถติดต่อได้ที่ inbox Facebook Witch Aim Tarot แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และอันสุดท้ายนะคะ แม่มดขอความกรุณาค่ะ คนที่จะแสดงความเห็นในคลิปขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ทีนี้เรากลับเข้ามาในหัวข้อของเรากันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม ในช่วง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่าน สาม สำรับนะคะ Rider Waite Tarot สำรับใหญ่อ่านในฝั่งของตัวคุณค่ะ Rider Waite Tarot สำรับเล็กอ่านในฝั่งเขาคนนั้นนะคะ ไพ่ Romance Angel ขอคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีกรกฎค่ะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ให้ชาวราศีกรกฎค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ Ace of Swords Three of Wands Ten of Pentacles Five of Swords Eight of Pentacles The Star ค่ะ Eight of Swords ค่ะ Four of Wands ค่ะ Two of Cups ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Queen of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนที่มีความจริงจังและใส่ใจในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องของการเงินและการงานเป็นพิเศษนะคะ คุณเป็นคนที่มีความจริงจังกับความรักนะคะ เป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะดูแลและช่วยเหลือตัวเองในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ มี Four of Wands เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองติดความสัมพันธ์หลักติด commitment อยู่แล้วนะคะ มี Five of Swords Eight of Swords นะคะ แล้วก็ Ace of Swords เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีความขัดแย้งกันนะคะ คุณรู้สึกติดอยู่ในกรอบความคิดของตัวเองนะคะ รู้สึกถึงความอึดอัดค่ะ ไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึกอะไรในช่วงนี้ได้นะคะ เหมือนกับติดอยู่ในกรอบความคิดของตัวเองค่ะ ไม่สามารถที่จะออกจากกรอบความคิดนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ปัญหาที่มีค่ะ คุณจะสามารถเอาชนะแล้วก็ผ่านพ้นไปได้นะคะ มี Three of Wands เข้ามาด้วยค่ะ แม่มดมองว่า คุณและเขามีระยะทาง มีระยะห่างจากกันนะคะ มีการรอคอยค่ะ คุณกำลังรอคอยคำตอบ หรือรอคอยการติดต่อมาจากเขาคนนั้นนะคะ มี Ten of Pentacles ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีฐานะการเงินและการงานที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของฐานะการเงินและการงานค่ะ มี Eight of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ เขาเห็นคุณค่าความดีที่คุณทำให้เขาอะนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขารู้ค่ะว่าคุณเป็นคนดีและเห็นคุณค่าในความดีของคุณนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณและเขาสามารถที่จะรับส่งอารมณ์และสื่อความรู้สึกถึงกันได้อย่างดีนะคะ คุณและเขามีอะไรที่เหมือนกัน มีความผูกพันและมีความเชื่อมโยงกันทางด้านจิตใจนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับสถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณ เดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำในฝั่งเขาคนนั้นกันนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ เขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ Four of Cups นะคะ Three of Cups ค่ะ King of Swords ค่ะ The Magician ค่ะ Six of Swords นะคะ Queen of Cups ค่ะ Ace of Swords เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Knight of Cups ค่ะ Ten of Pentacles เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Page of Wands ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของเขาได้ Four of Cups ค่ะ เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักนะคะ เขาคิดว่าความรักที่มีอยู่ยังไม่ดีนะคะ ความรักที่มีอยู่ยังไม่ใช่นะคะ มี Six of Swords เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าเขากำลังคิดจะจากไปจากความเครียดนะคะ กำลังคิดว่าจะตัดจากความเครียดแล้วก็ความเบื่อหน่ายนี้โดยการที่มุ่งหน้าออกไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ มี Page of Wands ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าเขากำลังจะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับอยากเริ่มต้นที่จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มี Three of Cups ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้ากันได้กับเขาอะนะคะ คนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกสนุกสนานนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกมีความสุข สนุกสนาน เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดีนะคะ แต่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะ แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้มี King of Swords นะคะ ลักษณะของคนที่อยู่ในราศีธาตุลมนะคะ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ ห้า ปีขึ้นไปค่ะ เป็นคนแข็งๆ ตรงๆนะคะ เป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยหวานค่ะ คิดและรู้สึกยังไงก็จะแสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ แต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ เขาเป็นคนที่ปากแข็งนะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกในเรื่องของความรักนะคะ มี The Magician เข้ามาด้วยนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีค่ะ เขามีทักษะในการติดต่อสื่อสารเป็นอย่างดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่จะต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรืออาจจะต้องมีการติดต่อประสานงานกับคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ค่ะ หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดนะคะ เขาจะไม่แสดงอะไรให้คุณรู้ค่ะ ถ้าเขาไม่ต้องการให้คุณรู้ เขาจะไม่แสดงอะไรออกมาเลยนะคะ แล้วก็มี Knight of Cups เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ เขาเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนค่ะ เขาเป็นคนที่มีความรู้สึกและมีความรักให้คุณอย่างมากมายนะคะ มี Ten of Pentacles ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าเขาเป็นคนที่มีฐานะการเงิน และหน้าที่การงานที่ดีค่ะ เขาอาจจะติดความสัมพันธ์หลักและติด commitment อยู่แล้วนะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองก็ติดความสัมพันธ์หลักติด commitment ในฝั่งเขาคนนั้นก็ติดความสัมพันธ์หลักและติด commitment ด้วยกันเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนค่ะ รู้สึกดีนะคะ รู้สึกถึงความเข้ากันได้ รู้สึกถึงความสุขสนุกสนานทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ มี Queen of Cup เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นอย่างมากมาย เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะใส่ใจดูแลคนรักได้อย่างดีนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความเข้าใจคนรักอย่างมากนะคะ มี Ace of Swords เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าปัญหาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ จะสามารถเอาชนะและผ่านพ้นปัญหาต่างๆที่มีได้นะคะ สถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel กันนะคะ ขอคำแนะนำในเรื่องความรัก ให้ชาวราศีกรกฎด้วยค่ะ Retreat ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณปลีกตัวใช้เวลากับคนรักนะคะ เพื่อพูดคุยในเรื่องที่ยังติดค้างในเรื่องที่ยังไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ถ้าหากคุณอยู่คนเดียวค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณคุยกับตัวเองนะคะ ให้คุณฟังเสียงเรียกร้องจากหัวใจตัวเองค่ะ มีคนหล่นลงมานะคะ Give your relationship a chance ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณให้โอกาสคนรักเก่านะคะ ให้เขาได้กลับมาแก้ไขปรับปรุงตัวค่ะ Children ค่ะ เด็กคือปัญหาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีลูกติด หรือคุณและเขาอาจจะมีลูกติดด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็เป็นได้นะคะ Make the effort ค่ะ คุณต้องใช้ความพยายามนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าค่ะ ควรค่าแก่การพยายามนะคะ Engagement ค่ะ แม่มดยินดีด้วยนะคะ จะมีการมั่นหมายเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับสถานการณ์ของชาวราศีกรกฎ การอ่านนี้ค่ะ เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ